เด็กผู้ชายคนนี้เคาะที่หลังประตูสีฟ้า3ครั้ง และมันก็นำพาเขาไปยังดินแดนที่ไม่มีใครเคยไป สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Behind the Blue Door ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 36 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของลูคัสหรือเด็กชายคนหนึ่งที่ได้อาศัยอยู่กับแม่ของเขา ในวันนั้นลูคัสตื่นขึ้นและรีบไปชวนให้แม่ของเขาพาเขาออกไปเที่ยววันหยุดตามที่เธอเคยสัญญาเอาไว้ ทั้งสองได้เก็บข้าวของเดินทางออกไปเที่ยว และแวะไปบอกลาป้าข้างห้องที่เป็นเพื่อนบ้านของพวกเขา ลูคัสรู้สึกตื่นเต้นกับการไปเที่ยววันหยุดในครั้งนี้เอามากๆ ซึ่งแม่ของเขาก็เช่นกัน ในระหว่างทางทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และวางแผนว่าจะพากันไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ทว่าเรื่องไม่คาดฝันก็ดันเกิดขึ้น เพราะจู่ๆได้มีรถยนต์คันหนึ่งโผล่มาตัดหน้าทั้งสอง แม่ของลูคัสจึงรีบหักหลบจนทำให้รถของพวกเขาเกิดพลิกคว่ำไป ลูคัสรู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และได้เจอกับป้าข้างห้องที่มาดูอาการของเขา โดยหมอเนี่ยได้บอกกับลูคัสว่าเขาได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์จนทำให้แขนและขาของเขาหัก ลูคัสจึงถามกับหมอว่าแม่ของเขาเป็นไงบ้าง หมอเลยบอกไปว่าตอนนี้แม่ของเขาเนี่ยอยู่ในอาการโคม่าและถูกส่งตัวไปรักษาที่อีกโรงพยาบาล จากนั้นหลายวันต่อมา โดยลูคัสได้พักรักษาตัวจนอาการบาดเจ็บของเขาเริ่มหาย และสามารถออกไปจากโรงพยาบาลได้ ป้าข้างห้องจึงได้แวะมารับลูคัสไปดูแล ซึ่งลูคัสเนี่ยก็ได้ขอให้เธอพาเขาไปเยี่ยมแม่ของเขา เพราะลูคัสนั้นคิดถึงแม่ของเขาเอามากๆ และเมื่อมาถึงเขาก็ได้เจอกับแม่ที่ยังคงนอนโคม่าและนอนไม่ได้สติอยู่ภายในห้องฉุกเฉิน ในวันนั้นเขาจึงต้องกลับไปอยู่กับป้าข้างห้องก่อน และพอตกดึกจู่ๆก็ได้มีใครบางคนมาเคาะที่ประตูห้องของพวกเขา ซึ่งพอลูคัสเปิดประตูเขาเนี่ยก็ได้เจอกับหญิงแก่คนหนึ่ง เธอเนี่ยจึงบอกให้เขาไปรีบเก็บข้าวของทันที ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าอากาธาและเป็นป้าของลูคัส โดยในระหว่างที่แม่ของลูคัสยังไม่หายจากอาการโคม่า เธอเลยอยากจะมารับเขาไปอยู่ด้วยก่อน แต่ลูคัสก็ไม่เชื่อว่าอากาธาเป็นป้าของเขา เพราะแม่เนี่ยไม่เคยเล่าให้ฟังว่าเธอมีพี่สาว อากาธาจึงนำภาพถ่ายออกมาให้ลูคัสดู ซึ่งมันเป็นภาพถ่ายในตอนที่เธอและแม่ของลูคัสยังเป็นเด็ก เขาจึงได้กล่าวขอโทษกับป้าอากาธาเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ยอมเชื่อว่าเธอเป็นป้าของเขาแต่แรก ซึ่งเธอก็ไม่ได้ถือโทษโกรธลูคัสอยู่แล้ว ลูคัสจึงจำใจต้องไปอยู่กับเธอก่อน เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าอากาธาจึงแวะมารับลูคัสไปอยู่ด้วย โดยในระหว่างทางทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดจากันเลยสักคำ เพราะดูเหมือนว่าป้าของเขาเนี่ยจะเป็นพวกที่เข้ากับเด็กไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ และไม่นานทั้งสองก็เดินทางมาถึงคฤหาสน์ของป้า มันเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ชวนน่าขนลุก และอยู่ติดหน้าผาริมทะเลสาบ โดยเธอได้ทำธุรกิจเปิดให้เช่าห้องพักที่คฤหาสน์หลังนี้ ป้ากาธาได้ทำอาหารให้ลูคัสกิน ก่อนที่เธอจะพาเขาไปดูห้องนอนที่เธอเตรียมไว้ให้ ซึ่งห้องที่ว่าเนี่ยก็คือห้องนอนเก่าของแม่ลูคัสนั่นเอง จากนั้นเธอเนี่ยจึงบอกกฎข้อสำคัญของคฤหาสน์แห่งนี้ นั่นคือการเคาะประตูห้อง ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ห้องไหน เราควรเช็คให้ดีก่อนว่ามีคนอยู่ในห้องนั่นไหม ซึ่งลูคัสก็เข้าใจ และหลังจากที่คุยกันเสร็จ เธอเนี่ยจึงพาลูคัสไปที่ห้องนอนของเขาทันที โดยประตูห้องนอนห้องนั้นถูกทาทับไปด้วยสีฟ้า ลูคัสได้ถามป้าอากาธาว่าทำไมประตูห้องนี้ถึงได้กลายเป็นสีฟ้า ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอเล่าว่าในสมัยเด็กแม่ของลูคัสเป็นคนเอาสีมาทา ภายในห้องนอนของแม่ลูคัสเต็มไปด้วยสิ่งของในสมัยเด็กของเธอ ในคืนนั้นลูคัสได้เฝ้าเอาแต่คิดถึงแม่ของเขา และภาวนาให้เขาเนี่ยได้กลับไปอยู่กับแม่ของเขาอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ ลูคัสก็ได้ออกมาเดินเล่นแถวคฤหาสน์เพื่อแก้เบื่อ ในตอนนั้นได้มีเด็กกลุ่มหนึ่งบังเอิญไถสเก็ตมาชนเข้ากับลูคัสโดยบังเอิญ เด็กคนนั้นจึงได้ต่อว่าลูคัสเรื่องที่เขาเดินไม่ดูทาง แต่ลูคัสเนี่ยก็ปากแจ๋วด่าไอ้เด็กอ้วนกลับคืนไปว่านายนั่นแหละที่เล่นสเก็ตบอร์ดไม่ยอมดูทางเอง ไอ้เด็กอ้วนจึงล้อว่าลูคัสเนี่ยเป็นเด็กพิการเดินขาเป๋ ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังจะสาวหมัดใส่หน้ากัน ป้าอากาธาก็ได้โผล่มาไล่ไอ้เด็กเวรพวกนั้นไปซะก่อน ในเวลาต่อมาเธอเนี่ยจึงนำแจ็คเก็ตพ่อของลูคัสมาให้กับเขา แต่ลูคัสเนี่ยก็ไม่สนใจ เขาคิดถึงแม่และต้องการกลับบ้าน ลูคัสเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่คฤหาสน์หลังนี้ แต่ป้าอากาธาเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่สามารถพาเขากลับไปได้ เพราะตอนนี้แม่ของเขาเนี่ยยังไม่หายจากอาการโคม่า บ่ายวันนั้นหลังจากที่ลูคัสเริ่มใจเย็นลง เขาได้สวมเสื้อแจ็คเก็ตของพ่อและออกไปขอโทษป้าอากาธาเรื่องเมื่อตอนเช้า จากนั้นลูคัสเนี่ยจึงถามเธอเรื่องพ่อของเขา เธอเลยตัดสินใจเล่าให้ลูคัสฟัง ว่าพ่อของลูคัสเคยมาทำงานที่คฤหาสน์หลังนี้มาก่อน และเขาก็ได้เจอกับแม่ของลูคัส ทั้งสองได้ตกหลุมรักกัน จนกระทั่งคืนวันก่อนแต่งงานของทั้งคู่ ที่จู่ๆพ่อของลูคัสก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ในคืนนั้นเธอเนี่ยยังจำมันได้ดี เพราะมันเป็นคืนที่มีพายุโถมกระหน่ำ ในคืนวันเดียวกันได้มีเรือลำหนึ่งขับมาชนกับโขดหินใกล้คฤหาสน์ของเธอ ลูคัสจึงถามว่าแล้วคนบนเรือลำนั้นรอดชีวิตกันหรือเปล่า ป้ากาธาจึงบอกว่าพวกเขาปลอดภัย เช้าวันรุ่งขึ้น คนบนเรือ4คนได้ว่ายกลับมายังชายฝั่ง แต่เรื่องที่น่าแปลกคือคนเหล่านั้นกลับจำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ได้เลย เหมือนว่าหัวของพวกเขาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก หลังจากที่พ่อของลูคัสหายตัวไปในคืนวันนั้น เธอเนี่ยจึงคิดว่าพ่อของเขาคงจะเป็นพวกปอดแหกและไม่มีความรับผิดชอบ แม่ของลูคัสที่ใจสลายจึงตัดสินใจหนีออกจากคฤหาสน์และไม่กลับมาที่นี่อีกเลย ลูคัสได้บังเอิญไปเจอมีดเล่มหนึ่งในกระเป๋าเสื้อของพ่อ อากาธาเลยพยายามนำมันไปเก็บเพราะเธอไม่อยากให้ลูคัสพกของที่มีอันตรายแบบนั้น ลูคัสได้ขอเก็บมีดเล่มนั้นเอาไว้เพื่อเป็นของดูต่างหน้าและสัญญาว่าจะระวังมันเป็นอย่างดี เธอเนี่ยจึงยอมใจอ่อนและยอมให้ลูคัสเก็บมันไว้ได้ ในเวลาต่อมาลูคัสได้โทรไปหาหมอเพื่อถามถึงอาการแม่ของเขา แต่ทว่าในตอนนั้นเองไอ้พวกเด็กเวรเนี่ยก็ได้โผล่มาแกล้งเขาซะก่อน ลูคัสจึงหนีกลับไปยังคฤหาสน์แต่ทว่าพอมาถึงเขาเนี่ยก็ได้เจอกับพวกคนขนของที่กำลังนำข้าวของจากบ้านของเขากลับมายังคฤหาสน์ป้ากาธาได้บอกลูคัสว่าตอนนี้ธนาคารเนี่ยได้ยึดบ้านของลูคัสและแม่ไปแล้ว เนื่องจากก่อนหน้านี้แม่ของเขาเนี่ยเป็นหนี้ธนาคารอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากที่เธอประสบอุบัติเหตุจนอาการโคม่าก็ไม่มีใครทำงานเพื่อใช้หนี้แทนเธอ ธนาคารจึงทำการยึดบ้านของพวกเขาไป ป้ากาธาจึงนำข้าวของทั้งหมดมาไว้ที่คฤหาสน์ก่อน ลูคัสเนี่ยจึงรับไม่ได้ เพราะเขาเฝ้าภาวนามาตลอดว่าเขาจะได้กลับไปอยู่บ้านกับแม่ แต่ว่าตอนนี้มันเนี่ยกลับไม่เป็นไปตามที่เขาหวัง ลูคัสได้วิ่งกลับไปยังห้องด้วยความผิดหวัง ป้ากาธาจึงพยายามจะไปอธิบายให้เขาฟัง แต่ลูคัสเนี่ยก็ไม่สน เขาได้ล็อกประตูและได้เก็บตัวอยู่ในห้องตามลำพัง ป้ากาธาจึงพยายามเคาะประตูเพื่อบอกให้ลูคัสออกมาคุยกันดีๆ และด้วยความรำคาญ ลูคัสจึงเคาะประตูกลับไปเพื่อไล่ให้ป้าของเขาไปให้พ้น จากนั้นเสียงของป้ากาธาก็ได้หายไป และไม่นานจู่ๆก็ได้มีแสงส่องสว่างลอดออกมาจากประตู ลูคัสได้แต่งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นเขาก็ได้เดินไปที่ประตูและตัดสินใจเปิดมันออกไปทันที โดยลูคัสได้พบโลกอีกใบที่เขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างดูแปลกตาไปหมดราวกับว่ามันเนี่ยคือดินแดนมหัศจรรย์ยังไงอย่างนั้น และทันใดนั้นก็ได้มีนกประหลาดตัวหนึ่ง บินมาบอกให้ลูคัสกลับไปซะ และด้วยความตกใจเขาจึงรีบปิดประตูทันที เขาได้เข้าไปหลบในผ้าห่มและได้เผลอหลับไป ป้ากาธาได้เข้ามาหาลูคัสกลางดึก เพื่อเข้ามาเช็คว่าเขาไม่เป็นไรใช่ไหม ลูคัสเนี่ยจึงบอกว่าเขาไม่เป็นไร ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ในคืนนั้นลูคัสได้ลุกขึ้นมาจากที่นอน และเดินตรงไปที่ประตูสีฟ้านั่นอีกครั้ง เขาได้ลองเคาะไปที่ประตูบานนั้น และไม่นานก็ได้มีแสงส่องสว่างออกมา ลูคัสได้เปิดประตูเข้าไปยังดินแดนมหัศจรรย์ที่เขาค้นพบ โดยประตูบานนั้นคือทางเชื่อมไปยังโลกอีกใบ ลูคัสได้เดินออกไปตามทุ่งหญ้าเพื่อออกสำรวจดินแดนมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนดูแปลกตาสำหรับเขาไปซะหมด หลังจากที่ลูคัสออกสำรวจไปได้สักพัก เขาเนี่ยก็ได้กลับไปยังห้องนอนของเขาอีกครั้ง โดยเขานั้นรู้สึกตื่นเต้นกับดินแดนวิเศษที่เขาค้นพบเอามากๆ เพราะมันน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้เขาหลีกหนีจากความเบื่อหน่ายที่คฤหาสน์หลังนี้ไปได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่ลูคัสกำลังจะทานอาหาร ป้ากาธาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกกับเขา ว่าวันนี้แขกคนสุดท้ายที่เข้าพักเนี่ยจะเช็คเอาท์ นั่นจะแปลว่าวันนี้คฤหาสน์ของเขาเนี่ยจะไม่มีคนอยู่เลย ลูคัสจึงเริ่มออกสำรวจประตูบานอื่นภายในคฤหาสน์เผื่อว่ามันเนี่ยจะสามารถนำพาเขาไปยังดินแดนอื่นได้เหมือนประตูบานสีฟ้า แต่ไม่ว่าลูคัสจะไล่เปิดประตูทุกบานภายในคฤหาสน์มันเนี่ยก็ไม่มีประตูบานไหนที่สามารถส่งเขาไปยังต่างดินแดนได้เลยสักบาน และเมื่อลูคัสรู้แบบนั้นแล้ว เขาเลยตัดสินใจไปเก็บข้าวของที่ห้อง เพื่อเดินทางไปยังดินแดนวิเศษทันที ลูคัสได้เคาะไปที่ประตูบานสีฟ้า และตัดสินใจเข้าไปสำรวจดินแดนมหัศจรรย์อีกครั้ง โดยในครั้งนี้เขาได้ตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจในป่า เพื่อตามหาสิ่งมีชีวิตที่ดินแดนแห่งนี้ ลูคัสได้เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ และได้พบกับสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากมายภายในป่าแห่งนั้น ซึ่งหลังจากที่เขาเดินออกมาจากป่า ลูคัสก็ได้เจอกับเมืองแห่งหนึ่ง เขาจึงมุ่งหน้าเข้าไปสำรวจที่นั่นทันที ภายในเมืองแห่งนั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและไร้ซึ่งผู้คน ลูคัสได้เดินสำรวจภายในเมืองจนกระทั่งไปเจอกับร้านแปลกๆแห่งหนึ่ง ซึ่งในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจภายในร้านอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีปีศาจตนหนึ่งโผล่มาหาเขา โดยปีศาจตนนั้นได้ถามกับลูคัสว่าเขามาจากไหน ลูคัสเลยตอบไปว่าประตูสีฟ้าได้นำพาเขามาที่นี่ จากนั้นลูคัสจึงพยายามจะขอตัวกลับ และอ้างว่าตอนนี้ป้าของเขาเนี่ยคงจะเป็นห่วงเขาแล้ว เจ้าปีศาจเลยถามกับลูคัสว่าที่โลกของเขานั้นมีพวกมนุษย์เยอะไหม ซึ่งไอเด็กลูคัสเนี่ยมันก็ดันซื่อ และบอกว่าที่โลกของเขายังมีมนุษย์อีกเป็นร้อยเป็นพันล้านคนเลยก็ว่าได้ เจ้าปีศาจจึงได้ถามถึงความต้องการของลูคัสว่าเขามีสิ่งที่ต้องการไหม ลูคัสเลยบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะหายจากอาการบาดเจ็บที่ขาแล้ว เพราะมันทำให้เขาเดินไม่ค่อยสะดวก ซึ่งพอปีศาจได้ยินคำขอของลูคัสแล้ว มันเลยทำการรักษาอาการบาดเจ็บที่ขาของเขาทันที และไม่นานจู่ๆอาการเจ็บขาของลูคัสก็ได้หายเป็นปลิดทิ้ง เขาจึงได้ขอบคุณปีศาจตนนั้น แต่ทว่ามันกลับไม่ต้องการคำขอบคุณจากเขา เพื่อเป็นการตอบแทนที่มันรักษาขาให้ลูคัส ปีศาจจึงได้ขอให้เขานำบางสิ่งบางอย่างกลับไปยังโลกของลูคัสด้วย มันคือของที่ระลึก ปีศาจตนนั้นกล่าว จากนั้นมันเนี่ยจึงนำเส้นใยสีขาวมาทำเป็นแหวนให้กับเขา ซึ่งหลังจากที่คุยกันเสร็จลูคัสจึงได้ขอตัวกลับ แต่หลังจากที่เขาออกมาจากร้านแห่งนั้น จู่ๆก็ได้มีเส้นใยสีขาวตามเขาออกมาด้วย ลูคัสจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งออกมาจากเมืองทันที โดยหลังจากที่เขาออกมาได้ เจ้านกประหลาดเนี่ยก็ได้โผล่มาหาเขาอีกครั้ง และบอกให้ลูคัสรีบกลับไปซะ ซึ่งมันได้นำทางเขาให้กลับมาที่ประตูบานสีฟ้า ลูคัสจึงรีบกลับไปยังโลกที่เขาจากมา ซึ่งพอมาถึงป้ากาธาเนี่ยก็ได้โทรมาหาเขา และบอกให้ลูคัสรีบลงมาหาเธอทันที โดยลูคัสได้ถอดแหวนของเจ้าปีศาจวางไว้ในห้อง ก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินลงไปหาป้าที่ชั้นล่าง จากนั้นจู่ๆแหวนวงนั้นก็ได้มีชีวิตและรีบคลานตามลูคัสออกไป ลูคัสได้ถูกป้าอากาธาต่อว่าเรื่องที่จู่ๆเขาเนี่ยก็ได้หายตัวไป ซึ่งเธอเป็นห่วงเขามากๆ โทรไปก็ไม่รับ แถมเขาก็ยังหายตัวไปทั้งวันอีก ลูคัสจึงได้เข้าไปกอดและขอโทษป้าอากาธาที่ทำให้เธอเป็นห่วง ซึ่งเธอเนี่ยก็ให้อภัยลูคัสและได้พาเขาไปกินอาหารเย็นที่เธอทำเตรียมไว้ให้ คืนนั้นจึงเป็นคืนแรกที่ทั้งสองได้กินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข เช้าวันต่อมา ลูคัสสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่ดูไม่ชอบมาพากล เขาจึงได้ลงไปดูที่ชั้นล่าง โดยมันเนี่ยมีเจ้าเส้นใยสีขาวเต็มไปหมด ลูคัสได้มองไปเห็นป้าอากาธาที่ดูท่าทางแปลกๆ ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะถูกเจ้าปีศาจนั่นเข้าควบคุมแล้วนะครับ ลูคัสจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งออกมาจากคฤหาสน์ทันที โดยเขาได้บังเอิญวิ่งมาหกล้มต่อหน้าพวกเด็กที่เคยแกล้งเขา เด็กสาวเนี่ยจึงเข้ามาถามลูคัสว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นทำท่าเหมือนเจอผีเลย ลูคัสเลยบอกกับทุกคนว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับป้าของเขา และเขาเนี่ยก็คิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของเจ้าปีศาจจากอีกโลกแน่ๆ ลูคัสได้ตัดสินใจขอร้องให้เด็กพวกนั้นช่วยเขา โดยเขาเนี่ยต้องการจะทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทั้งหมดจึงได้กลับไปยังคฤหาสน์ของป้าอากาธา ในตอนนี้ภายในคฤหาสน์ถูกปกคลุมไปด้วยเส้นใยสีขาวของเจ้าปีศาจ จากนั้นไม่นานป้าอากาธาเนี่ยก็ได้โผล่มา และเริ่มออกไล่ล่าเด็กพวกนั้น ทุกคนจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้อง และรีบนำสิ่งของมากันประตูเอาไว้ พวกเขาทั้งหมดพยายามจะหนีออกไปทางหน้าต่าง ไอเด็กแว่นเนี่ยจึงพยายามจะพังหน้าต่างพวกนั้น แต่ถ้าว่าเส้นใยสีขาวเนี่ยก็ได้เข้ามาพันร่างของเขาเอาไว้ซะก่อน ลูคัสจึงรีบใช้มีดพกของพ่อตัดเส้นใยพวกนั้นเพื่อช่วยเด็กแว่นทันที ซึ่งในเวลาเดียวกันป้าอากาธาเนี่ยก็สามารถพังประตูเข้ามาได้ ทั้งหมดจึงรีบวิ่งเข้าไปซ่อนในห้องเก็บของ โดยทุกคนเนี่ยได้ถามกับลูคัสว่าเจ้าเส้นใยพวกนั้นเนี่ยมันมาจากไหน ลูคัสจึงบอกว่ามันมาจากเจ้าปีศาจ เด็กสาวเลยเสนอให้ไปจัดการกับเจ้าปีศาจตัวนั้นเพื่อยุติเรื่องทุกอย่าง ซึ่งทุกคนเนี่ยก็เห็นด้วย ทั้งหมดได้ตัดสินใจหลบซ่อนอยู่ในห้องเก็บของ จนสุดท้ายป้ากาธาเนี่ยก็ได้กลับไป พวกเขาจึงแอบย่องออกมาจากห้องเก็บของ และพยายามจะกลับไปยังห้องนอนของลูคัส แต่ทว่าในตอนนั้นเอง ป้ากาธาเนี่ยก็ได้โผล่มาเล่นงานพวกเขา ลูคัสจึงสาวหมัดใส่หน้าของเธอไปหนึ่งที จนเธอกระเด็นตกบันไดไป แต่ป้าอากาธาเนี่ยก็ยังไม่ยอม เธอได้ไล่ตามพวกเขามาที่ห้องนอนของลูคัส พวกเขาเนี่ยจึงรีบล็อกประตูเพื่อกันไม่ให้เธอเข้ามา จากนั้นลูคัสได้ตัดสินใจเคาะไปที่ประตูบานสีฟ้านั่นอีกครั้ง โดยเขาได้พาทุกคนเข้ามายังดินแดนมหัศจรรย์ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็แปลกใจกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็นมาก จากนั้นทั้งหมดจึงเริ่มออกเดินทางเพื่อไปสังหารปีศาจตนนั้นทันที ลูคัสและทุกคนได้พากันเดินตรงเข้ามายังป่า จนในที่สุดพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ได้เดินทางมาจนถึงเมืองร้างขนาดใหญ่ที่ซึ่งเป็นที่อยู่ของเจ้าปีศาจ แต่ทว่าในตอนนี้เมืองทั้งเมืองเนี่ยก็ต่างถูกปกคลุมไปด้วยเส้นใยสีขาวของเจ้าปีศาจตนนั้น ทุกคนเนี่ยจึงไม่สามารถเข้าไปยังเมืองแห่งนั้นได้ ทั้งหมดจึงพยายามวางแผนเพื่อหาทางเข้าไปยังเมืองแห่งนั้น แต่แล้วไม่นานจู่ๆก็ได้มีฝูงนกประหลาดโผล่มาช่วยพวกเขา โดยพวกมันทุกตัวได้พากันบินไปจิกกินเส้นใยพวกนั้นจนหมด เพื่อทำเป็นทางผ่านให้กับทุกคน ก่อนที่พวกมันจะได้บินกลับรังไปทันที ลูคัสจึงนำนกประหลาดตัวหนึ่งออกเดินทางไปพร้อมกับเขาด้วย ทั้งหมดได้ออกเดินทางกันต่อจนกระทั่งมาถึงร้านประหลาดของเจ้าปีศาจซึ่งพอมาถึงไอเด็กอ้วนกับเจ้าแว่นเนี่ยก็ดันปอดแหกขึ้นมาพวกเขาเลยขออยู่ข้างนอกเพื่อคอยดูต้นทางให้กับลูคัส เขาและเด็กสาวจึงพากันเข้าไปยังร้านของเจ้าปีศาจทันที โดยลูคัสได้เจอกับเจ้าปีศาจอีกครั้ง ลูคัสจึงถามเจ้าปีศาจว่ามันเนี่ยทำอะไรกับป้าของเขา แต่มันเนี่ยก็ไม่ยอมตอบและพยายามจะเข้ามาทำร้ายลูคัส ลูคัสที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ปล่อยเจ้านกประหลาดให้ออกมาจัดการกับมัน โดยเจ้านกตัวนั้นได้เข้าไปเล่นงานเจ้าปีศาจเพื่อช่วยลูคัส แต่ว่าสุดท้ายมันเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ปีศาจตัวนั้นไป เจ้าปีศาจจึงได้เข้ามาเล่นงานทั้งสองทันที โดยมันได้ใช้เส้นใยรัดร่างของทั้งสองเอาไว้ ซึ่งในขณะที่มันกำลังจะเข้ามาปิดชีวิตของลูคัส เจ้าฝูงนกนับสิบก็ได้โผล่มาช่วยลูคัสอีกครั้ง โดยพวกมันได้เข้ามาลุมจิกร่างของเจ้าปีศาจตนนั้นจนมันล้มลง ลูคัสและทุกคนจึงอาศัยจังหวะนั้นรีบหนีกลับไปยังประตูบานสีฟ้า แต่ทว่าในระหว่างทางจู่ๆร่างกายของพวกเพื่อนลูคัสก็ได้สลายหายไป ลูคัสได้วิ่งออกมาจากประตูบานสีฟ้า และได้เจอกับป้าอากาธาอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เธอเนี่ยจะได้หายกลายเป็นปกติแล้ว และไม่นานร่างกายของลูคัสก็ได้สลายหายไป จากนั้นก็ตัดภาพมาในความเป็นจริง ซึ่งในตอนนี้หนังเนี่ยก็จะเผยให้เราได้รู้ครับว่าลูคัสเนี่ยกำลังนอนโคม่าอยู่บนเตียง แท้จริงแล้วแม่ของลูคัสไม่ได้เป็นโคม่าแต่เป็นเขาเองต่างหาก หลังจากที่เขาได้รับอุบัติเหตุตอนต้นเรื่อง ลูคัสก็ได้กลายเป็นผู้ป่วยโคม่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเห็นก็คือภาพในความฝันของเขานั่นเอง ลูคัสได้รู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะหายจากอาการโคม่าแล้วนะ จากนั้นหลายวันต่อมา ลูคัสจึงนำเรื่องทั้งหมดในความฝันของเขาไปเล่าให้แม่ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประตูบานสีฟ้า หรือแม้แต่เรื่องดินแดนวิเศษที่เขาได้ค้นพบ แม่จึงบอกกับลูคัสว่าเรื่องที่เขาเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เธอเล่าให้ลูคัสฟังตอนโคม่าหรือตอนที่เขาไม่รู้สึกตัว ลูคัสจึงถามถึงเรื่องป้าอากาธาและขอให้แม่ช่วยพาไปเยี่ยมเธอ แม่เลยเล่าให้ฟังว่าป้าอากาธาเนี่ยได้ตายไปหลายปีแล้ว เธอได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่ลูคัสยังเป็นเด็ก ลูคัสเนี่ยจึงรู้สึกเสียใจมากที่เขาจะไม่ได้เจอกับป้าอากาธาอีกแล้ว หลายวันถัดมา ลูคัสยังคงสงสัยว่าเรื่องที่เขาเจอมามันเป็นความฝันของเขาจริงๆหรอ เขาจึงได้ออกไปเดินเล่นภายในโรงพยาบาล ซึ่งในตอนนั้นเองเขาก็ได้บังเอิญไปเจอกับพวกเพื่อนที่เขาเจอในความฝัน โดยพวกเขาทั้งสามต่างก็เป็นผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้นจากอาการโคม่ากันทั้งนั้น และพวกเขาเนี่ยก็ตกใจมากที่ลูคัสรู้จักชื่อของพวกเขาทุกคน ลูคัสจึงพยายามอธิบายว่าเขารู้จักทั้งสามคนจริงๆ และได้เล่าถึงเหตุการณ์ในความฝันให้ทุกคนฟัง แต่ทว่าเด็กพวกนั้นเนี่ยก็จำไม่ได้ จากนั้นทุกคนเนี่ยจึงชวนลูคัสไปเล่นด้วย โดยลูคัสไม่ได้ปักใจเชื่อเรื่องในความฝันของเขาว่ามันเนี่ยจะเป็นความจริงทั้งหมด และเขาก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.8 คะแนน เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ